สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวเด่นประจำเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จากสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดศรีสะเกษ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เชิญเงินและสิ่งของพระราชทานไปมอบให้แก่ครอบครัวผู้ประสบอัคคีภัยในพื้นที่อำเภออุทุมพรพิสัยจำนวนหนึ่งราย ที่วัดบ้านก่อตำบลหนองไฮอำเภอเมืองศรีสะเกษผู้ว่าราชการจังหวัดนำส่วนราชการภาคเอกชนผู้นำท้องที่ท้องถิ่นเข้าวัดทำบุญตักบาตรวันพระใหญ่ตามโครงการผู้ว่าพาเข้าวัดทำบุญตลอดพรรษานี้ ผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นประธานนำพลังจิตอาสาร่วมดำนาที่บริเวณแปลงนาโครงการปลูกข้าวในพื้นที่ส่วนพระองค์สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีบ้านส้มปล่อยอำเภอราศีสไลย ที่ห้องประชุมแสดงสินค้าโอท็อปองค์การบริหารส่วนจังหวัดศรีสะเกษนายอภิศักดิ์แซ่จึงรองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดศรีสะเกษเป็นประธานพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงการรับเงินกองทุนฟื้นฟูสมรรถภาพจังหวัดศรีสะเกษ ที่บริเวณหน้าอาคารศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดศรีสะเกษผู้ว่าราชการจังหวัดร่วมพิธีวางพวงมาลาและถวายเครื่องราชสักการะเบื้องหน้าพระอนุสาวรีย์พระเจ้าบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้ารพีพัฒนศักดิ์กรมหลวงราชบุรีดิเรกฤทธิ์เนื่องในวันรพีประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่โรงพยาบาลศรีสะเกษผู้ว่าราชการจังหวัดนำห้าเสือแรงงานมอบของเยี่ยมให้กำลังใจผู้ประกันตนที่เข้ารับการรักษาพยาบาลจำนวนสิบราย ที่บ้านโคกขามตำบลโคกจานอำเภออุทุมพรพิสัยผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นประธานเปิดรณรงค์และส่งเสริมปลูกหญ้าแฝกหนึ่งแสนต้นเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ห้องห้วยสำราญศาลากลางจังหวัดศรีสะเกษผู้ว่าราชการจังหวัดร่วมแสดงความยินดีและมอบเงินรางวัลให้น้องฟางนักกีฬายกน้ำหนักทีมชาติไทยและน้องลาด นักกีฬามวยสากลชายชาวศรีสะเกษในการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกเกมครั้งที่ สามสิบสาม ปารีส สองพันยี่สิบสี่ ณ กรุงปารีสประเทศฝรั่งเศส ที่บริเวณหน้าศาลหลักเมืองศรีสะเกษนายอนุรัตน์ธรรมประจำจิตรองผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษเป็นประธานพิธีต้อนรับและแสดงความยินดีกับนักกีฬาทีมชาติไทยที่มีภูมิลำเนาอยู่ในจังหวัดศรีสะเกษในการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกเกม สองพันยี่สิบสี่ ครั้งที่ สามสิบสาม ณ กรุงปารีสประเทศสาธารณรัฐฝรั่งเศส ที่สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดศรีสะเกษนายนพพงษ์พราดิสัยรองผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษเป็นประธานเปิดกิจกรรมจิตอาสาทำความดีด้วยหัวใจจิตอาสาปลูกต้นไม้คืนอากาศสะอาดให้ประชาชน เจ็ดสิบสอง ล้านต้นพลิกฟื้นผืนป่าเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่หอประชุมโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ ยี่สิบเก้า จังหวัดศรีสะเกษนางสาวชนมนัสรอดบุญธรรมรองผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษเป็นประธานเปิดกิจกรรมโครงการน้ำพระทัยพระราชทานส่วนภูมิภาคสภาสังคมสงเคราะห์ เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่โรงเรียนบ้านหนองบัวดงรัฐราชวิทยาคมอำเภอศิลาลาดนายชัยยงเมธาสุรวิทย์รองผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษเป็นประธานพิธีเปิดโครงการอาสาสมัครแรงงานจังหวัดศรีสะเกษร่วมใจอาสาพัฒนาบ้านเกิดเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่หอประชุมกิจเจริญไทยโรงเรียนศรีสะเกษวิทยาลัยกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดศรีสะเกษจัดกิจกรรมโครงการเยาวชนไทยร่วมใจห่างไกลยาเสพติดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่พระวิหารหลวงพ่อโตวัดมหาพุทธารามพระอารามหลวงนายวิทยาวิลารัตน์ประธานสภาวัฒนธรรมจังหวัดศรีสะเกษเป็นประธานในพิธีมอบเกียรติบัตรยกย่องเชิดชูเกียรติแม่ดีเด่นประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่หอประชุมเฉลิมพระเกียรติฉลองสิริราชสมบัติครบ หกสิบ ปีอำเภอเมืองศรีสะเกษผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นประธานพิธีรับมอบเหรียญพระราชทานเนื่องในวันกำนันผู้ใหญ่บ้านประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่บริเวณสนามหน้าศาลากลางจังหวัดศรีสะเกษผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นประธานพิธีทำบุญตักบาตรถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา ที่บริเวณอ่างเก็บน้ำร่องอรุณตำบลละเอออำเภอน้ำเกลี้ยงผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นประธานนำพลังจิตอาสาร่วมพัฒนาปรับภูมิทัศน์และปลูกต้นไม้เฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเนื่องในวันแม่แห่งชาติ ที่บริเวณอ่างเก็บน้ำร่องอรุณตำบลละเอออำเภอน้ำเกลี้ยงผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นประธานพิธีปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำเฉลิมพระเกียรติเนื่องในวันแม่แห่งชาติ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ศูนย์พัฒนาการเกษตรภูสิงห์อันเนื่องมาจากพระราชดำริอำเภอภูสิงห์ผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นประธานพิธีถวายราชสักการะถวายพระพรชัยมงคลกิจกรรมปลูกต้นไม้และมอบพันธุ์กล้าไม้ เก้าสิบสอง ล้านต้นเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ที่อาคารเฉลิมพระเกียรติฉลองสิริราชสมบัติครบ หกสิบ ปีอำเภอเมืองศรีสะเกษผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นประธานประกอบพิธีถวายเครื่องราชสักการะและจุดเทียนถวายพระพรชัยมงคลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง สิบสอง สิงหาคม สอง พันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่บริเวณลานโคปุระเกาะห้วยน้ำคำ อำเภอเมืองศรีสะเกษ ผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นประธานพิธีลงนามถวายพระพรชัยมงคล และเดินแบบผ้าไทยเฉลิมพระเกียรติ เนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง และนำทุกภาคส่วนร่วมทำบุญใส่บาตรตามโครงการนุ่งผ้าไทยใส่บาตรทำความดีวิถีพอเพียง เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลเนื่องในวันแม่แห่งชาติ ที่หอประชุมเฉลิมพระเกียรติฉลองสิริราชสมบัติครบ หกสิบ ปี อำเภอเมืองศรีสะเกษ ผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นประธานเปิดกิจกรรมขับเคลื่อนแผนปฏิบัติการด้านการส่งเสริมคุณธรรมแห่งชาติระยะที่สอง และร่วมประกาศเจตนารมณ์ขับเคลื่อนจังหวัดคุณธรรมต้นแบบ ที่อาคารโดมสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดศรีสะเกษ ผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นประธานกิจกรรมเว้ากันยามเช้าเฮาชาวศรีสะเกษ โดยมีหน่วยงานกระทรวงสาธารณสุข กระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจ และกระทรวงพลังงานร่วมเป็นเจ้าภาพ ซึ่งครั้งต่อไปมีกระทรวงพาณิชย์ กระทรวงคมนาคม และกระทรวงการคลังร่วมกันเป็นเจ้าภาพ นางสาวชมนัส รอดบุญธรรม รองผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษ เป็นประธานมอบบ้านตามโครงการซ่อมสร้างบ้านครัวเรือนเปราะบางทางสังคม เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในพื้นที่อำเภอเมืองศรีสะเกษ จำนวนสองหลัง ที่โรงเรียนบ้านคอนกาม อำเภอยางชุมน้อย นายชัยยงเมธาสุรวิทย์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษ เป็นประธานเปิดหน่วยแพทย์เคลื่อนที่ สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี ร่วมกับจังหวัดเคลื่อนที่ ที่วัดประชารังสรรค์ อำเภอห้วยทับทัน พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานน้ำหลวงสงศพ พร้อมด้วยเครื่องเกียรติยศประกอบศพ หีบทองทึบ พระราชญาณโสพล จรัสเขมจารี หรือหลวงปู่ห้วย โดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษเป็นประธานในพิธี ที่วัดเทพประสาทสระกำแพงน้อย อำเภออุทุมพรพิสัย นายสมบัติโพธิวัฒน์ ผู้ตรวจราชการกรมพัฒนาฝีมือแรงงาน ลงพื้นที่ติดตามผลสัมฤทธิ์การพัฒนาทักษะแรงงานด้านการท่องเที่ยวและบริการในยุค New Normal ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏศรีสะเกษ นายนพพงษ์พราดิสัย รองผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษ เป็นประธานเปิดโครงการมหกรรมสร้างสรรค์ นวัตกรรมยุทธศาสตร์เพื่อการพัฒนาท้องถิ่น และขับเคลื่อนเศรษฐกิจ บี ซี จี ที่สนามกีฬาจังหวัดศรีสะเกษ สำนักงานการกีฬาแห่งประเทศไทยจังหวัดศรีสะเกษ นายรัฐวิทย์อังคสกุลเกียรติ อุปนายกสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดศรีสะเกษ เป็นประธานแถลงข่าวการแข่งขันฟุตบอล ยู สิบเจ็ด ศรีสะเกษแชมเปี้ยนชิพ สองพั พันยี่สิบสี่ ที่วัดประชารังสรรค์อำเภอห้วยทับทัน พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระราชินี ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานพวงมาลาวางหน้าหีบศพ พระราชญาณโสพล จรัสเขมจารี หรือหลวงปู่ห้วย อดีตที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดศรีสะเกษธรรมยุทธที่ห้องประชุมศูนย์แสดงและจำหน่ายสินค้าหนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์โอท็อปองค์การบริหารส่วนจังหวัดศรีสะเกษผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นประธานพิธีเปิด และร่วมการฝึกการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดศรีสะเกษด้านอุทกภัย ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่วัดสุวรรณารามอำเภอกันทรารมผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นประธานในพิธีเจริญพระพุทธมนต์เฉลิมพระเกียรติถวายพระพรชัยมงคลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับพบกับสรุปข่าวเด่นประจำเดือนจากสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดศรีสะเกษได้ใหม่ในครั้งต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ